เปิ้นใค่ตานกฐินแล้วเปิ้นบ่มีโอกาสได้ตานครับท่านอาจารย์มหา
ครับ เออ ครับ
ก็เลยบอกโยมต้องไปกึ๊ดนัก ถ้าโยมกึ๊ดแล้วใจเป็นสุขรีบทำทันที
อืม
ถ้าโยมกึ๊ดแล้วหลายอย่างอันนั้นก็บ่ไหวอันนี้ก็บ่มีอันนั้นก็ใค่ตานอันนี้ก็ใค่ตานอาตมาว่ามันต้องทำบุญเตื้อเนาะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าโยมมันต้องทำบุญเตื้อให้สบายใจให้ก่อนเนี่ยมันบอกว่ากรรมของคนเนี่ยเวลากรรมกึ๊ดเนี่ยมันทำให้ปั่นป่วนไปให้หมด
อืม เออ
ทำให้จิตใจมันว้าวุ่นทำให้จิตใจมันสับสนเหตุไฉนพุทธเจ้าถึงบอกให้เฮาบำเพ็ญเพียรทางจิต
อืม
ตั้งสติให้ดี
ครับ
กำหนดลมหายใจเข้าออกอานาปานสติหลักของสติปัฏฐานสี่นี่นะ
ครับ
ในการปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ
เพื่อเอาจิตจดจ่ออยู่อย่างเดียวสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
อาจจะนึกถึงรับตาถึงพุทธเจ้าพุทธรูป
อืม
นึกถึงพ่อถึงแม่ นึกถึงลมหายใจนึกถึงอย่างเนี้ย
ครับ
นี่แหละก็คือเปิ้นมาอยากให้เฮากึดนัก ถ้าเฮากึดนักล้ำไปสมมติว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่กึดนัก
อืม ครับ
จนว้าวุ่นไปหมดแล้วลูกหลานจะมีความสุขได้อย่างไรท่านอาจารย์มหาครับ
อื มครับ
เนี่ยเปิ้นบอกว่าหน่วยนักหนักกิ่ง
เออ
กำกึดยิ่งหนักใจ
เออ
ถ้าเฮาหนักใจเฮาเป็นหัวหน้าเฮาเป็นผู้นำครอบครัวแล้วเฮาหนักใจกึดนัก แล้วลูกหลานเฮาจะอยู่กันอย่างไรต่อไป
อืมครับ
เฮาจะต้องช่วยกันละ
ครับ
ช่วยกันสร้างสรรค์ตรงนี้ว่าข้อคิดตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญว่า วางแผนชีวิตให้ดีๆท่านอาจารย์มหาครับผม
อืมครับอืมอันเนี้ยก็จะต้องวางแผนรู้จักวางแผนวางแผนในการดำเนินชีวิตเพราะว่าชีวิตของคนเฮานั้นถ้าอู้ไปแล้วนั่นก็ บ่เมินต่อใด100 ปี
ครับ
100 ปีจะแผ่วบ่แผ่วก็บ่ฮู้แต่ว่าถ้าหากว่าญาติโยมสาธุชนทุกท่านเนี่ยมีกำกึดอะไรอย่างที่มันนักอกนักใจก็ควรที่จะระบายออกแห่พ่องอันยังก็ตามที่มันไปตกอยู่ในจิตในใจของเฮานักลำไปถ้ามันขังเข้าขังเข้ามันก็เหมือนน้ำเน่าเนาะท่านอาจารย์เนาะมันก็จะเหมือนน้ำเน่าที่มันขังอยู่ในจิตในใจเมื่อมันเน่าเข้าเน่าเข้ามันบูดกลายเป็นน้ำเสียน้ำอะไรอย่างก็บ่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นอะไรอย่างที่มันเข้าไปอยู่ในใจของศรัทธาญาติโยมท่านผู้ชมรายการก็คือเอาออกไปเปิ้นบอกว่าอันอย่างที่มันแบกมันหามมันนักเขาก็ฮู้จักเอาตำเอาวางไว้กำกึดที่มันนักอกนักใจก็ไขให้มันออกไปเหี่ยพ่องแล้วจะทำอะไรอย่างก็จะต้องใจลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่เปิ้นฮ้องว่ามัชฌิมปฏิปทาทางสายกลางบดีโลภล้ำไป
ครับผม ครับ
บดีขี้ค้านล้ำไปให้มันมอกปอหายปอดีฐานะของเฮาเป็นอย่างใดอยู่อย่างใดก็จะไปแข่งเปิ้น
ต้องหมั่นสำรวจตัวเก่านักๆครับผม
ครับ มันสำรวจตัวเก่าพอตัวเก่าบดีแข่งเปิ้นหันเปิ้นมั่งเปิ้นมีเปิ้นร่ำเปิ้นรวยมีสตุ้งสตางก็ใครได้ใครมีเหมือนเปิ้นอันนี้ก็ไปทำธุรกิจที่มันบ่ถูกบ่ต้องก็ทำให้นักอกนักใจได้อันนี้เป็นสิ่งที่อาตมาภาพทั้งสองรูปเอามาอู้เอามาจากกันในวันนี้แล้วก็แหมอย่างหนึ่งศรัทธาญาติโยมช่วงนี้เป็นกาลทานกาลทานก็คือเวลาแห่งการทำบุญทำทานมีจำนวนจำกัดก็คืองานบุญกฐิน ของแต่ละวัดแต่ละวาทั่วประเทศไทยก็มีเพียงแค่เดือนเดียวตั้งแต่วันออกพรรษาไปจนถึงวันลอยกระทงช่วงนี้ต่ออันเพราะฉะนั้นช่วงนี้แต่ละวัดแต่ละวาบอกว่าจะเป็นภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือก็จะมีบุญกฐินบางวัดก็กฐินบางวัดก็จุลกฐินเช่นวัดของท่านอาจารย์พระมหาพุทธิพัฒน์นี่ก็เป็นกฐินกตัญญูเพื่อที่จะทำบุญให้แก่ปิตามารดาของตัวเก่าทั้งที่มีชีวิตอยู่ทั้งที่จากไปแล้วก็ตามนี่ก็เป็นประเวณีสำคัญที่ญาติโยมสามารถไปร่วมบุญได้เพราะ1 ปีมีครั้งเดียวเท่าอัน ญาติโยมสาธุชนทุกท่านในที่สุดท้ายรายการนี้ก็อยากจะฝากข่าวเป่าบุญคณะสัตยาญาติโยมเรื่องของกฐินซึ่งในปีนี้นั้นวัดป่าตึงงามตำบลป่าซักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนของท่านอาจารย์พระมหาพุทธิพัฒน์ก็จะมีในวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน 2555 ก็ถือว่าเป็นบุญกฐินใหญ่ที่คณะสัตยาญาติโยมแต่ละบ้านแต่ละจองจะมาร่วมพัตตาอนุโมทนาบุญกันเป็นกาลทานส่วนในวัดของอาตมาภาพนั้นวัดปันเสาตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็จะมีงานจุลกฐินซึ่งเป็นประเวณีที่สำคัญของล้านนาในวันที่ 17-18 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็ญาติโยมถ้าได้ไปเชียงใหม่ก็ไปแวะไปแอวไปร่วมพัตตาอนุโมทนาบุญด้วยกันวันนี้อาตมาภาพทั้งสองรูปคงจะขอน้อมนำรายการนี้จากลาท่านผู้ชมไปก่อนกำเดียวก็คงจะเป็นช่วงเวลาแห่งการตอบถามปัญหาธรรมะวันนี้อาตมาทั้งสองรูปขอล่ำลาไปก่อนขอให้ญาติโยมทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดไปขอเจริญพร
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยอยู่ตอนนี้ทุกท่านนะครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่ในช่วงของการถามตอบปัญหาธรรมะซึ่งวันนี้เช่นเคยนะครับวันนี้ผมได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับพาท่านผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรล้านนามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับท่านก็จะเห็นภาพด้านหลังนะครับจะเป็นแบบบ้านแบบโบราณล้านนาแต๊ๆนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะมาเสาะหาปัญหาธรรมะที่แปลกใหม่เอามาถามกันในรายการซึ่งวันนี้ผมอยู่กับนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายนพเดชแหวนเพชรนะครับ นักศึกษาสาขาปฐพีศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ครับวันนี้บ่ทราบว่ามีปัญหาธรรมะอย่างที่อยากจะถามทางในรายการเราเชิญได้เลยครับ
อ๋อ กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ คือผมอยากจะมีคำถามว่าการจุดผางผตีด
ครับผม
ใน งานพิธีล้านนานะครับ เขามีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรอะครับ
อ๋อการจุดผางผตีด
ครับ
ที่เวลาเราเห็นกันบ่อยๆอย่างเช่นที่จะถึงนี้ก็มีเช่นประเพณีลอยกระทงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อครับอันนี้ก็จะได้เรียนถามท่านพระอาจารย์ว่าการจุดผางผตีดนั้นเปิ้นมีความหมายอย่างซ่อนเร้นไว้อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ได้ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์ได้เมตตาตอบคำถามให้กรรมนะครับครับสำหรับในช่วงของการถามปัญหาธรรมะในวันนี้ก็คงจะต้องกราบขอบคุณมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นอย่างสูงที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับก็คงจะได้นำรายการจากลากันไปก่อนพบปะกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่
ขอเจริญปรท่านผู้ชมรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นช่วงของการ ถามปัญหาธรรมะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมประเพณีของชาวล้านนาของเราในวันนี้ ทางพิธีกรภาคสนามก็ได้มีผู้ที่สนใจในการจะถามปัญหาธรรมะวันนี้มีคุณนพเดชแหวนเพชร นักศึกษาปริญญาโทสาขาปฐพีศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็มีความสนใจในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของล้านนา เปิ้นก็ได้ตั้งคำถามไว้ว่า อานิสงส์ของการตานผางผตีดนี่เนาะ ผางผตีดนี่เป็นกำเมืองเหนือถ้ากำไทยก็คือประทีปหรือประทีปโคมไฟนั่นเอง แต่ทางเหนือเปิ้นฮ้องว่าผางผตีดว่ามีอานิสงส์เป็นอย่างใดแล้วก็มีประวัติความเป็นมาเป็นอย่างใดก็จะเอาเรื่องนี้มาชี้แจงให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับรู้รับทราบแล้วก็ช่วยกันสืบสานกันต่อไป ในส่วนของผางผตีดเนี่ยหรือว่าประทีปที่เราจุดกันในช่วงวันลอยกระทงหรือว่า12วันเพ็ญเดือน12นี้ก็ถือได้ว่าเป็นความเป็นมาคือมีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า5พระองค์ มีความเกี่ยวเนื่องกับการกำเนิดของพระพุทธเจ้า5พระองค์อย่างไรเปิ้นบอกว่า พระพุทธเจ้า5พระองค์นั้นทุกองค์นั้นจะมีกำเนิดมาจาก แม่กาเผือก ซึ่งแม่กาเผือกนั่นก็คือเป็นท้าวพกาพรหมอยู่บนสวรรค์ชั้นพรหมแล้วก็มาเป็นแปลงร่างเป็นกาเผือกแล้วก็มาไข่ไว้ อยู่5ฟองนี่นะแล้วก็ไข่ไว้แล้วก็ปรากฏว่าไข่เนี่ยร่วงตกจากรังแล้วก็ลอยน้ำไป แล้วก็มีสัตว์อยู่5ประเภทเนี่ยนำเอาไข่นั้นไปฟักไปเลี้ยงก็คือแม่ไก่นาคเต่าโคแล้วก็ราชสีห์ก็นำไข่นั้นไปเลี้ยงไว้พอปรากฏว่าเลี้ยงไว้เรียบร้อยใหญ่ขึ้นมาไข่เวลาใกล้จะออกลูกมันแตกออกมากลายเป็นมนุษย์ กลายเป็นมนุษย์ก็ปรากฏว่าทั้ง5คนเนี่ยก็เกิดเป็นมนุษย์ออกจากไข่มาแล้วเนี่ยเป็นลูก กาเผือกแล้วเนี่ยก็พากันไปบวชเป็นฤาษีไปปฏิบัติธรรมบำเพ็ญตบะอยู่ในป่า เป็นฤาษีแล้ว บังเอิญวันหนึ่งได้มาปะกันทั้งห้าตนเนี่ยฤาษีทั้งห้าตนเนี่ยก็มาปะกัน พอมาปะกันแล้วก็ตั้งคนก็ตั้งถามกันละ ถามว่าเอ๊ะท่านเป็นลูกไผ่พ่อแม่เป็นไผ่ที่ไหนมาแต่ละองค์องค์หนึ่งก็บอกว่าแม่เฮาพ่อเฮาเป็นไก่แหมตนหนึ่งก็บอกว่าพ่อแม่เฮาเป็นนาคแหมตนหนึ่งก็พ่อแม่เฮาเป็นเต่าพ่อแม่เฮาเป็นโคพ่อแม่เฮาเป็นราชสีห์เอ๊ะจะได้ว่ามาแตกต่างกันก็เลยสงสัยในการกำเนิดชาติกำเนิดของตัวเก่า ท้าวปกาพรหมนั้นได้หันเข้าใส่แล้วด้วยการบำเพ็ญตบะก็เลยแปลงกายลงมาเป็นพระฤาษีก็มาเล่าให้เขาแล้วเนี่ยฟังบอกว่าเขาสู่เขาทั้งหลายนี่เป็นลูกไผ่ก็เล่าให้ฟัง ซึ่งเป็นแม่ของเปิ้ลนั่นนะมาแปลงกายมาเล่าเป็นมาแปลงเป็นฤาษีแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นลูกท้าวพกาพรหมแปลงกายมาเป็นพญากาเผือก อันนี้ความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าแต่ละประวัติแต่ละที่ลองไปสังเกตพอแต่ละวัดแต่ละวาอย่างเช่นวัดพระธาตุหริภุญชัยที่อาตมาภาพเคยอาศัยอยู่เนี่ย ก็กำเนิดมาจาก กาเผือกที่เฝ้าพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกัน ปรากฏว่าเล่าให้ฟังแล้วเปิ้นก็บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายเกิดเติงหาแม่ ขอให้ทำอะไรอย่างก็ได้ที่เป็นแบบสักขีพยานหรือว่าเป็นสัญญาณแห่งการเกิดเติงหาแม่ความกตัญญูต่อแม่ เปิ้นก็บอกว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเติงหา ขอให้แปลงพางพตีดและแปลงสีสายแยกออกเป็นสามขาเหมือนกับตีนกาอันนี้คือต้นกำเนิดแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำมัน แล้วก็เอาไปจุดหรือว่าใส่ในขี้ผึ้งอย่างก็ได้แล้วก็เอาไปจุดบูชาลอยน้ำก็ได้อันนั้นสังเกตเวลาเปิ้นลอยกระทงก็จะมีเตียนจุดมีผางพระตีดไปตัวหรือบางคนก็เอาผางพระตีดลอยไปตัวนี่คือการบูชาต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ซึ่งเดี๋ยวนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยสี่พระองค์ เหลือแห่งองค์หนึ่งก็คือพระศรีอริยเมตไตรยังไม่ได้บังเกิดขึ้นเตื้อ นี่ก็เป็นคติแห่งตอนหนึ่ง คติแห่งอย่างหนึ่งทางล้านนาเฮาเนี่ยเปิ้นบอกว่ามี ผัวเมียกู้หนึ่ง เป็นคนที่ยากจนทุกขตะ มาก้ามาขาย เตียวเสาะว่าหากินไปเป็นคนทุกข์คนยาก บังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยใครใส่บาตรแต่บังเอิญมีแคบหมูทางเหนือเขานี่เปิ้นชอบแคบหมูกันเนาะมีแคบหมูอยู่ถุงหนึ่งมีข้าวอยู่ปั้นหนึ่ง เป็นของกินที่ห่อไปกินไปจ้ายตรงวันเนี้ยแต่ปรากฏว่าอยากจะใส่บาตรอย่างใดดีเป็นช่วงที่เปิ้น ใส่บาตรกันพอดีอย่างใส่บาตรเป็นพุทธก็ดี ลอยกระทงอย่างต่างทำบุญเข้าวัดเข้าวาก็เลย ยอม มากินดีกว่า ก็เอาแค่หมูกับข้าวนึ่งเนี่ยไปใส่บาตรถวายพระมหาเถระ พระมหาเถระไปถึงแล้วฉันแล้วมันมาหมดแค่หมูมันเหลือ เปิ้นก็เลยมาบีบเอาน้ำมันจากแค่หมูเนี่ย มาแปลงเป็นพระตีจุดเตียนปูจาเป็นพุทธปูจาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรากฏว่าตอนที่พระมหาเถระทุเจ้าเปิ้นจุดเนี่ยเกิดแสดงสีหะกัมปนาตเทวบุตรเทวดาให้แผ่นดินไหวฟ้าฮ้อง พระราชาได้ยินเข้าใส่ว่าเอ๊ะเกิดจากอะไรอย่าง พระราชาก็เอาผางประทีปไปถวายจัดนักอ่ะ ก็นึกเข้าใจว่านึกว่าเป็นบุญของตัวเก้าก้าที่ได้ถวายผางประทีปเป็นพุทธบูชาที่วัดท่านไปถามมหาเถระมหาเถระบอกใจบุญนี้เป็นบุญของใจตุ๊กตาผัวเมียกู้นึ่งได้เอาแคบหมูมาถวายเฮาแล้วเฮาไปบีบเป็นน้ำมัน แล้วก็เอาไปเป็นผางประทีปจุดปูชาพระพุทธเจ้าบุญนี้ไม่ใช่ของท่านพระราชาก็เอ๊ะบัลแล้วอกบัลแล้วใจเนี่ยจะได้ดีให้ได้บุญ ก็เลยกลายเป็นว่า คือข้าราชบริพารเนี่ยขุดหลุมกว้าง1 กิโล 4 ด้านนี่นะแล้วก็ขนน้ำมันในเมืองเนี่ยมาใส่หมดแล้วแป่งผางประทีปจุดทั้งคืนแผ่นดินก็บ่ไหวอะไรอย่างสักอย่าง ผลสุดท้าย มาถามมหาเถระก็บอกว่ามันใช่บุญของท่านอันนี้เป็นบุญของใจตุ๊กตา ผัวเมียกู้นี้และจะแย่งใดให้ได้บุญ ก็ต้องทำด้วยใจแต่เปิ้นก็เลยมาอธิษฐานจิตอธิษฐานอย่างใจอย่างนี้พระราชาองค์นั้นเศรษฐีนั่นนะก็มาอธิษฐานว่าถ้าว่า จะขอบุญจากชายตุ๊กตาคนนี้จะเนี่ยอย่างไรพระมหาเถระว่าท่านจะต้องเอาทรัพย์สินเงินทองไปซื้อไปแลกเอาแต่หมายความว่าคือให้ ไปขอแบ่งบุญจากเปิ้นจะต้องมีอย่างสิ่งแลกเปลี่ยน เปิ้นก็เลยบอกว่าเสียสละทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้ใจตุ๊กตาสามีภรรยากู้เนี้ยหมดเลยแล้วขอให้ได้บุญแต่ปรากฏว่าแผ่นดินไหวฟ้าฮ้องทันทีภูมิอกภูมิใจก็เลยกลายเป็นว่าใจตุ๊กตากับสามีกู้ผัวเมียสองคนนั้นก็เลยกลายเป็นมหาเศรษฐีในเมืองนั้นๆอันนี้คืออานิสงส์ว่าคนใดมีโอกาสได้จุดพระตีป ปูจา พระพุทธเจ้า5พระองค์หรือว่าปูจารอยพระบาท ของพระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าได้อานิสงส์อันแรงกล้าได้แสงสว่างแห่งปัญญาคนจะได้ทรัพย์สมบัติมาเนี่ยจะต้องมีสติจะต้องมีปัญญา ถ้าขาดคุณธรรมขาดสติขาดปัญญาแม้จะมีทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็อาจจะชิบหายวายวอดไปได้เพราะฉะนั้นคนร่ำคนรวยเนี่ยมันเป็นปริศนาธรรมสอนจิตสอนใจว่าคนเฮาจะต้องมีสติและมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดมากพอสมควรด้วยกันเอาสิ่งนั้นเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวัฒนธรรมเป็นสื่อกลางในการให้เกิดสติให้เกิดปัญญาเกิดแสงสว่างเนี่ยอันนี้เป็นข้อที่เป็นคำตอบที่คิดว่าคุณนพเดชคงจะกระจ่างแก่ใจอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญก่อนส่วนหนึ่งขออนุโมทนาบุญกับคุณวิมลพรวรกิจซึ่งได้ร่วมบุญสร้างหอฉันกับวิทยาลัยสงฆ์ละปูนซึ่งได้ประชาสัมพันธ์